มันนี่ ครับรู้สึกที่มากินข้าว
เอานี่ลง
เนื้อย่างพี่น้อง
ขวดเบียร์ไม่แอบ
นี่เพื่อนฝีมือครับบรรยากาศบ้าน โอ้มามาครับกินข้าวกันย่างเสือครับพี่น้อง ย่างเสือ
เกี๊ยวห้องไห้
คุยแต่เกี้ยวครับ
แก้วขมอมเพีย
เสียบรู้สึกที่ไปสอนผ้ามากินข้าวครับมันนี่ เนื้อย่างครับ
โอ้ยมีหัวนั้นกระโดดกระเดียว
นู่นนู่นเดี๋ยวเพิ่นย่างกุ้งให้แล้ว
มามาครับพี่น้อง
นอนสุกแล้วนุ่น
เออให้อยากกินให้มันแดง
มามาพี่น้องเด้อย่างแซ่บๆน้องกัน
อืม รีบส่ง เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
แบบมีเดียมมีเดียมนะพี่น้อง โอ้เสือสุดยอดเลยพี่น้องมือนี่
ทั้งเสือทั้งกุ้ง
เพื่อนะครับทั้งเสือทั้งกุ้ง ย่างเสือทั้งกุ้งให้ร้านหน่อยครับ เบิ่งเคี้ยวเพียนะครับวันนี้ พูดอะเคี้ยวเพีย โอ้ขมบีขมล้ำอยู่ อย่างอยี่รีสอร์ทมันเนี่ย เอามาเลยพี่น้องเด้อกินน้ำกันครับ แซ่บเรื่องที่ไปสอนพามากินย่าง เสือพี่น้อง
เสือห้องไห้เลย
แซ่บนะครับพี่น้อง
ก้นห้องไห้
พูดให้เพื่อนนะ ซิมด้วยซิมด้วย
เบิดตาศาสตร์วะ
เป็นไหนซิมด้วย ซิมด้วย พูดอะมาลิ้นเน่าแท้
อืม
สุดยอดเลยมั้ย
เลือดสาบวะ
เป็นไหน ยกโป้แถมก้อย
มันจะคัก
โอ้เป็นเสียเลยพี่น้องมา
เนื้อนุ่มดีมักฝีมือน่ะเด้อ
บ่ อันนี้
หอมเบียร์ใบเบียร์ต้นยังไงแม่มันสิมน
อืม
ย่างให้แล้วนะเนี่ยมาเอา
เดี๋ยวสุกเดี๋ยวสุกแป๊บนึง มาเลยพี่น้องแซ่บๆกันครับมันนี่ย่างเสือครับ
เอานี่ออกสั้นเดี๋ยวไป
ออกตัว ถ้ามันลมบ่เข้าก็ออกเรื่อยๆ กับย่างกุ้งให้ร้านน้องหน่อยพี่น้อง
ป๊าดจึงแค่ตากขาวเองป๊าด
จับจับกล้องหน่อยนะ ใช่ไหมเยี่ยมถือตรงนี้นะ เออจับจับเออจับนะเออโอเคใส่
มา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  test test
นู่นนู่น
มาเลยพี่น้องเด้อครับเบิ่งสอนสอนที่ซอยเนื้อให้เบิ่ง
test test
แบบ medium medium super medium
แจ่วสมดีดี
แซ่บรู้สึกที่สอนมีพามากิน
พริกก่อน
ย่างเสือพี่น้อง เป็นไงหัวหน้าแซ่บบ่
แบบ อืม มันสุกแล้วติตอน
หืม
มัน
โอ้สิใหม่แล้วบ่พี่เสียเจ้า
โอเค
มะเขือเทศครับ ครับนี่ครับพี่น้อง หอมกับมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศอยู่ไหนอยู่แบบ
โอ้ย เพิ่นยังก็
อันเทศ
มันมันมันฝรั่ง
เอาหอมมาใส่อีกแล้ว
มามาเด้อกินรอเรื่อยๆ พ่อขาต้องโต๊ะเจ้าทำไม่ได้เหรอ เฮ้ยสปายพร้อมได้เพิ่น
มีเพื่อน
ปวดขาปวดขาตึงไหม รถผู้ใดรถอะไรเยอะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บเด้อที่ไปสอนมันมา กัน มาแล้วครับแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
บรรยากาศนี่ข้างๆทุ่งนาค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะนี่
แซ่บเด้อที่ไปสอนครับ ใกล้พวกค่ำครับเนี่ย
เอาจานมาไปยุ่ง ก็จะเอากุ้งใส่ไปให้ โอ้ย ว้าว
ช่วยครับ
ไหนแม่ลูกมาเด้อข้างบน
เอาจานมาด้วย
จานมาด้วยมาใส่กุ้ง
ใครชอบกินกุ้ง
เอาซ่อมมาตักกินเลย
เขากินก็ดีด้วยนะจ๊ะ จาน
ข้าวเจ้าก็มีได้ไปตักเอาตัวในห้อง
อยาก
บ่ อยากบ่ได้บ่อยคนอยาก <laughs> ฟาดตะมอน กินกับน้ำพริกกะปิ
แซ่บๆกันครับพี่น้องมาด้วยครับเนี่ย ย่างกุ้งครับนี่ ย่างไม่ย่างนะครับย่างไอ้เนยครับมันเนี่ยเนยเนยสด แซ่บเรื่องสดที่สอนผ้ามากินย่าง
ชิมดิอ่ะไม่เห็นเจ้าชิมเลย อืม
ตอนกินก็ได้
ก็มาคือ ก็เป็นบริการ
อิ่มแล้วเนี่ย
วัตศาสตร์
สุดยอดพี่น้อง สุดยอดของความแซ่บครับ
เบิด เบิดศาสตร์ โอ้กำข้อมาพุทธขวด
หน้ามืดเป็น
ทางข้างบึง
เวียนมืดความดันเลย
กินตัวที่น้ำหลด
ถือมาจะปวด
เนี่ยกระดกเลยพี่
เอาจานไม่ใช่ไปยี่หลานย่างซุกแล้ว
ครับ
อาจารย์อาจารย์ โอ้ แบบมันนั่นแล้วจัง
ครับ
เอาจานมาใส่กุ้งหนู
กำลังบอก
อาจารย์จ้า
จานด้านนี้หมด
อ่ะบังทำไมล่ะ ไม่ได้ปิดนะ
มาเลยพี่น้องแซ่บเรื่องที่ไปซ้อมเนี่ย
ไม่ได้ใช้แก้วเลย
<coughs> บรรยากาศกำลังดีครับ
เด็ก เนี่ยหนูนั่งนี่ป่ะ หนูนั่งนี่ป่ะ
บรรยากาศท้องไหนท้องหน้าครับมันเนี่ย ว่าแล้วก็ยกแก้วด้วยความชำนาญ
ว่าแล้วก็ยกแก้วยกขวดด้วยใช่ไหม
มาเด้อครับแซ่บๆบ่เนี่ย โอ้สุดยอดของความแซ่บแล้วครับพี่น้อง แซ่บครับอันนี้ไหม
มามานี่กุ้งอ่ะ
แบบกับพี่ยุงเฮ้ย
ยังแซ่บ
เอา
โอ้หอมดีเถอะวะ
เอาออกไปให้หลาน
หอมอยู่พี่
อืมสุกแล้ว
แก ไม่อยากกินอะไรขนาด
เนื้อ เนื้อมีเดียมมีเดียมพี่น้อง หอม หอมก็หอมครับหอมเลย
นี่สารฟ้าเจ้าไปเถอะ ฟ้าเบียร์เจ้า
ขอซีมันก่อน
ร้อนเนี่ยครับ อืม
เบิดไปไหน
บอกครับ
เอ้าติเปิดเดียว
เดี๋ยวผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับแซ่บๆต้องกันเลย
หวานดี
ย่างเสือครับ
เอา
บ่ เอาเชื่อป่ะ เอาไปด้านเบิด
ที่ปิดด้วย
หืม
นี่นี่นี่เปิดนี่
เปิดไหน
นี่นี่นี่
เปิดบ่ปิด
นี่ไหมนี่ไหม
งัดอ๋อ
เออนี่ไหมครับเนี่ย มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันบ่เนี่ย
มันมีไฟเนาะ
จะเดี๋ยวเห็นนะบ่เนี่ย
ตั้งแต่เดียวเห็นแล้วมันอันสูกันดิบกู เอาไปใส่โทรศัพท์
สุดยอดของความแซ่บนะครับ
ว่ามีหยังมาเหรอ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยนั่น โอ้ยหงายหลังจะเพื่อน
แซ่บๆกันพี่น้อง
ไปกินกุ้งไปกินกุ้งไปให้แม่แกะ
มามานี่แจกกุ้งให้ลูกหน่อย นี่เร็ว
โอ้มืดครับพี่น้องมัน
นั่งลง
เปิดสปอตไลท์แมวโอ้มากินมืดจะน้องมาเนี่ย
เอานี่ไป เฮ้ยแม่แจกกุ้งเลยนะไป
อ่าเด้อพี่น้องแซ่บๆกันครับ
บ่มืดปานใดดอกมันแจ้งอยู่
เออ
ครับ
ไฟทั้งหนานบ่มีบ่
โอ้มืดมืดครับพี่น้อง
มีอยู่ เอออยากกินกุ้งอ่ะนั่นละ
เป็นสีแค่ใน